สุดใจอ้ายมักเจ้าสุดใจ บ่มีผู้ใดมาถือใจปานนี้ ฮักเจ้าแฮงแพงคักอีหลี ฮักเจ้าแฮงแพงคักอีหลีสิบ่ไปหา บ่ไปหาจำจี้กับไผเลยเธอก็จังว่าเจอผู้แท้เคยดูแล take care กันอยู่ใจเป็นสาวแฮงอยากให้ฮู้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 คนนี้อยากอยู่นำบ่จำจำฮักเจ้าล้นปีเพราะเห็นความดี มาแต่น้อยน้อยโอ้ สุดใจอ้ายมักเจ้าสุดใจ บ่มีผู้ใดมาถือใจปานนี้ ฮักเจ้าแฮงแพงคักอีหลี ฮักเจ้าแฮงแพงคักอีหลีสิบ่ไปหา บ่ไปหาจำจี้กับไผเลยเธอก็จังว่าเจอผู้แท้เคยดูแล take care กันอยู่ใจเป็นสาวแฮงอยากให้ฮู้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 คนนี้อยากอยู่นำโอ้จำจำฮักเจ้าล้นปีเพราะเห็นความดี มาแต่น้อยน้อยโอ้ อ้ายมักเจ้าอีหลีเพราะว่าเห็นความดีเจ้ามาตั้งแต่น้อย และก็มักเจ้าแต่มัธยม เพราะว่าอ้ายเคย <laughs> เพราะว่าเห็นคนชมมาตั้งแต่ น้อยๆคือกันละวะเนาะจะได้ก็ฝากไว้กันแล้วกันเด้องานรองานล่ำ กับมิตรรักนักเพลงอ้ายไส้ไอพีมิติแกนแฟนที่หัก เพลงนี้ประจักษ์ชัยร้องไว้ เอามารีไซเคิลใหม่เขาเอื่นว่าเอามา รีโนเวทใหม่ ประจักษ์ชัยนะครับ ครับลอง พี่น้องผู้ฟัง ขอเพลงลูกสาวยูกิดังแน่นอน ก็ค่อยให้ไป เวลาเท่านั้นเป็นเครื่องพิสูจน์ รัตนา ลือลำสวัสดีครับชนิชาภูมิสง่ามืออื่น
ลำไยเรียนอยู่วัดเกาะ แล้วก็สิไปใส่เสียง ใส่เสียงอยู่ที่ห้องอาจารย์สวัสดิ์สารคาม ไปถอนคำสาบานสอนสินไส้ลำไยทองคำยูกิ ไหทองคำ ล่องสามคนครับพี่น้อง ลุงแดงมาฟังเพลงนี้แล้วปังแน่นอน แม่นบ่ลุงแดง มันก็สุดยอดเลยลุงแดงเอ๋ย
อ้ายมักเจ้าอีหลีโตอ้ายมักเจ้าอีหลีเพราะว่าเห็นเพราะว่าเห็นเพราะว่าเห็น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 เพราะว่าเห็นความดีเจ้าตั้งแต่น้อย ตั้งแต่เจ้ายังจะจอยอ้ายเคยเรียนต่อยมานานหลายปี ตั้งแต่ม.3มาผู้งามตอนอยู่ม.4ม.5แห่งสวยเต็มที่รูปร่างก็ดีสวยวันสวยคืนรูปร่างก็ดีสวยวันสวยคืนมักเจ้าแต่มัธยมมักเจ้าแต่มัธยมเพราะว่าเห็นเพราะว่าเห็นเพราะว่าเห็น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 เพราะว่าเห็นคนชมงามกว่าผู้อื่นสาวๆเป็นพันเป็นหมื่นสาวๆเราเป็นพันเป็นหมื่นเจ้านี่งามเลินกว่าไผแท้ๆจะขอกับแม่กับพ่อจังเลยจะขอกับแม่กับพ่อจังเลยก็จังว่าเคยซอยอยู่เคยเอ็นดูกันตั้งแต่ก่อนเคยเอาใจเคยได้อ่อนๆเคยป้อนแม่นขนมนั่งกินลมกินนมกองกันด้วยกินกับคนสวยบ่ลืมแท้กินกับคนสวยบ่ลืมได้โอ้ สุดใจอายมักเจ้าสุดใจ บ่มีผู้ใดมาถือใจปานนี้ ฮักเจ้าแห้งแพงคักอีหลี ฮักเจ้า ฮักเจ้าแห้งแพงคักอีหลี ฮักเจ้าแห้งละแพงคักอีหลี สวัสดีและสวัสดี อีลาคืน5 ทุ่ม นะครับตะวันแดงนครสวรรค์กับพี่ลำไยแล้วก็ขึ้นคู่กันกับพี่ลำไยตอนท้ายอีก5ผลงานเพลงช่วงท้ายๆยูกิ ไหทองคำแล้วก็ลำไยทองคำเจอกันแท้แน่นอนนะครับ แบงค์ล็อกตบหูสวัสดีครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้คิดว่าอาจารย์ ไม่ไหลแล้ววันนี้มื้อนี้ผมอยากไหลเอาสิครับ ผมขายคิว อันนี้สมมติบังคับไว้ซื้อได้ไหน โชคนะครับของน้องโชค นะครับยูกิ มือนี่หลายหลายบอกซะเขาขึ้นมา บอกซะเพื่อนบอก ก็เลยเนาะ เพราะว่ากันเนี่ย ตอนนี้กระแสทั้งลำไยทั้งยูกิลำไยนี่ผมต้องบอกถึงนะครับ ร้อยล่ำแหละครับ ร้อยล่ำแต่ว่าผมมาล่ำมาร้อยเด้อร้อยแต่ล่ำครับ